สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง BigGy br Channel นะครับผมเปิดคลิปบนรถเราจะไปไหน วันนี้เราจะไปกระโดดหอ 34 ฟุต ถามว่าอยู่เฉยๆทำไมต้องเอาตัวไปเสี่ยงกับการโดดหอ 34 ฟุต เนื่องจากที่ผมเรียนรด.นะครับ พอขึ้นปี 2 ก็ต้องไปกระโดดหอเพื่อจะได้ติดปีกแล้วขึ้นปี 3 นะครับผมลืมบอกไปว่าแม่ผมก็เคยเรียนรด.นะแม่เป็นผู้หญิงแล้วแม่ทำไมต้องเรียนรด.
สมัยนั้นมันเปิดรอดอผู้หญิงครั้งแรกตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่ามันเท่มากก็เลย
อ๋ ออยากใส่ชุดรด.
ที่สำคัญรอดอผู้ชายมีแต่หล่อ
เจอกันที่โรงเรียนครับ ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้ว ตอนนั้น7 โมง ตอนนี้7 โมง 4 นาที เลทนิดหน่อยไม่เป็นไร ตอนนี้7 โมง 7 นาที เพื่อนขอถามอะไรอย่างได้ไหมมึงเป็นผู้หญิงแล้วทำไมมึงต้องเรียนรด.
อยากใส่ชุดสวย
โอ้เหตุผลเดียวกันกับแม่กูเลย เดี๋ยวเรากินข้าวรอรถมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที ตอนนี้เรากำลังรวมเช็คชื่อ เพื่อที่จะเดินทางไปค่ายศรีธนนชัยศรีพัชรินทร์
ถูกแล้ว
เราต้องเดินทางไปประมาณ 100 กิโลนะครับ นี่ครับรถที่เราจะไปรถสองแถว เอ้ยได้ที่นั่งมา นี่ครับตากล้องไปก่อนจะไปโดนหอบอกลาลูกเมีย
โอ้ฮอนฮอน ยังเลยครับ
ยังไม่บอกลา
ยังไม่มีเมีย
ตอนนี้เรามาถึงประมาณครึ่งทางแล้วนะครับครูจอดให้เข้าห้องน้ำไปห้องน้ำป่ะเพื่อน เข้าห้องน้ำแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าเพื่อน ได้อะไรกินเพื่อน
มันทอด
อ้าวแล้วสรุปมันทอดหรือปลาทอด
ป้าทอดมันทอด
ปลาทอดมันทอด
เนี่ยร้านขายดีอะป้าขายวันเดียวผู้ว่าโทรมาสั่งเลย
ดี สั่งซื้อเหรอ
สั่งปิดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงค่ายศรีพัชรินทร์แล้วนะครับ อันดับแรกเราต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ 36 36.7 ต่อไปเราจะไปกระโดดหอสูง 34 ฟุตนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราถึงที่ที่เราจะกระโดดหอ 34 ฟุตแล้วนะครับอู้กี่ชั้นวะ 1 2 3 4 5กลัวเปล่าเพื่อน
มึงเห็นตึกนี้ไหม
ทำไมเหรอ
เอาอีก3ตึกมาต่อกันกูก็กล้าโดด
อ๋อบอกแล้วเพื่อนผมมาของจริง เดี๋ยวให้เพื่อนผมโดดแบบไม่ต้อง safety อะไรเลย ไม่ต้อง safety ตอนนี้กินข้าว
เอาข้าวลูกเอาข้าว
พร้อมครับ เกือบไม่ได้แดก อร่อยไหมเพื่อน กินให้อร่อยนะเพื่อนกับข้าวมื้อสุดท้าย
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน
ตอนนี้เรา รวมรอกระโดดหอ โอเคครับถึงคิวเราแล้ว
ตีจอยให้ครับ
เอาดีนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
กูยังไม่ได้เมียนะ
โชคดีไม่ใช่ด้วย
โชคดีแน่นปะเนี่ย
แน่นเพื่อนแน่น
ใส่หมวกเวลหนึ่งเนี่ย
เหี้ยแล้วกูบอก
ไม่มีสายรัดด้วยจะรอดกลับบ้านปะเนี่ยวันนี้ ฮะ
พูดให้ตรวจดู
จะพร้อมแล้วครับ YouTube ครับ YouTube บิ๊กกี้บีอาร์
เนี่ย
Channel
โอ้โห
นี่ครับเทพเจ้าแห่งแดกกบ
โอ้ยสิอย่าพูดอย่างนั้นสิตรงนี้หน้าร้อนอยู่แดกไม่ได้มันร้อนมันร้อนไปไป
เย้ เยี่ย เมื่อกี้ตรวจมาครับปลอดภัยชัวร์
ทำไมไม่เอียขึ้นมาลงไปเอียขึ้นมาใหม่
โอ้ผมเอีย3 รอบแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ทำไมไม่เอียขึ้นมาลงไปเอียขึ้นมาใหม่
ฮะ
เอียขึ้นมา กลับลงไปเดี๋ยวให้ตูนเรียกลงไปที่เดิมตรงนี้
ที่เดิม
ที่เดิมตรงนี้ วิ่ง อะไรเนี่ยยูทูบเบอร์ช่องอะไรนะ
บิ๊กกี้ บีอา Channel ครับผม
อ๋อโอเคจับเพื่อนๆโอ้ดูนี่สิเพื่อนๆแต่งตัวแล้วจะโดดหอกันแล้วเพื่อนๆโอ้
ออกตามไปเพื่อนๆปลอดภัยชัวร์ใช่ไหม
เป็นไงครับเพื่อน
เหมือนเลยชิวๆเพื่อนคือสมัยหนุ่มๆนะก็เคยโดดอยู่แล้วเนี่ยไปช่วงกลางตกลงขาหัก2 ท่อนกลับบ้านไปกินยาพารา2 เม็ดตื่นมาหาย
หายไปจากโลก
อยากจะบอกว่าชุดรัดมากครับต้องจัดระเบียบให้ดีเสียวมากครับโอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ใจสั่นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะอยู่กับเธอ เพราะอยู่กับเธอ เพราะอยู่กับเธอ
ไหนจากไหน
กลางใช่ไหม
เออตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ย พร้อมโดดโดด ชิวๆครับเพื่อนๆจริงๆอยากโดดจากตึกใบหยกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่ามันเสียวแค่ช่วงจะโดดแรกๆเฉยๆนะต่อไปมันก็สนุกสนุกอะถ่ายทั้งวันได้ฟุตแค่นี้อยากจะบอกว่าน้องๆที่สนใจอยากเรียนรด.แล้วขึ้นปี2นะครับถ้ามาโดดนะครับเวลาถึงตาข่ายนะครับอย่าสอดขาเข้าไปนะครับเดี๋ยวเชือกมันพันขาเดี๋ยวบาดเจ็บได้แล้วก็อย่าสอดแขนนะครับเพื่อนผมโดนขวนเต็มๆเป็นไงบ้างกระโดดเมื่อกี้
ปวดไข้วะ ถูกครับมันจะเสียวๆตอนโดดตึกแรกๆกูบอกเลยเฮียต่ออยู่3ชั้นยังได้
กูบอกว่าโดดไม่ต้อง safety
เอามือห้อยเอา
ตอนนี้เรารวมเสร็จแล้วเราปล่อยกลับบ้านแล้วนะครับอยากจะบอกว่าเมื่อกี้แค่ acting เฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะไม่มีอะไรไง
ทำแอคไอสัตว์ขาสั่นพับพับพับ
โอเคตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรถ่ายแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ